คืนที่สาม โอ้ยวันนี้ก็ค่าจอดเปรียบ เอ้ยคืนที่สามแล้ว รีบไปอย่างใช่ใช่ก็ครับ โอ้ยลืมการค้าระหว่างเลย ก็เนี่ยเนาะ มาเริ่มแบบ คนดูก็อยากเห็นเราแน่ๆเลยอ่ะไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว เริ่มมาก็ดูกันเลยชิก้าโค คืนที่สาม ไม่เป็นไรแย่ ถ้าคืนที่ห้าจะมีอะไรนะโกลเด้นเฟรชอะไรเฟรชเฟรชอะไรดีๆเนี่ยแหละ เฟรชเชอรี่อะไรเนี่ย เออได้ค่ะนะ เออเพิ่งส่งข้อความมาเพื่อนนะ อ๋อแม่ส่งรูปมาแม่ส่งงานมาอีกแล้วเหรอ ก็นี่แหละเนาะงานเราเพื่อกันแม่เราทำได้ ชิบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เออ ฮะ เฮ้ย ห้องน้ำหญิง อยากรู้ทำไปดีวะเนี่ย เฮ้ย จะทำ สวัสดีนะ มาดูนี่เลย วันนี้ โอ้ย กลับมาแล้ว อ๋อ สวยแล้วคือสามด้วย ตอนนี้เขาออกจากตีหนึ่งแล้วโอ้โห คือแบบ ตอนนี้ก็ทำให้คลิปดีขึ้น เอา เล่นราคาเกมมันไม่ได้นะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย คุณได้ปะ แล้วก็ปิด เนี่ย ฉันคือชิกา สวยแล้ว คืนนี้คือที่อำมหิตมาก โอ้โหสวยแล้วคืนนี้อำมหิตจริงๆช่วยด้วยคืนนี้อำมหิตอ้าวสวยแล้ว ลืมไปเลยว่าทำคลิปอยู่ ท่านผู้ชมช่วยด้วยครับผมอยู่ในที่ที่อำมหิตมากไปละสวยแล้วสวยแล้วไปแล้วสวยแล้ว เฮ้ย ชิก้าความสวยหายไปแล้ว แล้วก็ chicken แทน chicken ไก่รู้จักป่ะ KFC อะไรเงี้ยพวกฉันเคยกินนะ สอง แบตหมด สวยแล้ว ท่านผู้ชม ผมโดนนี่ <laughs> เจ้ามนุษย์จะตายแน่ คืนนี้คืนที่แบบลำบากที่สุดกันผมเล่นมาหมดนะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยฉันจะมาฆ่าแกแน่เจ้ามนุษย์ ขี่ฉันก็ชนะ แล้ว คือตอนนี้นะครับคุณผู้ชม คือเสียงต้องเก็บไว้ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว
ก็เพราะว่าฉัน genius
เดี๋ยวจะทำ speedrun คลิปไปด้วยแล้วกันเนาะคราวหลังอะ <laughs> กูกลับมาแล้วไอ้มนุษย์ประตูเปิด เฮ้ยเฮ้ยฉันต้อง เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนฉันต้องการฉันจะเข้าไปฆ่าแกด้วย วันนี้ออกไปจากชีวิตฉัน ฉันไม่ออกฉันจะต้องกินเนื้อนายได้ก่อน คือไปคืนนี้มันยากลำบากแล้วก็เงียบเยอะด้วยวันนี้โอ้โหโทรศัพท์มาแหลกนี่คือสวยอะ เป็ดนั่นก็มาแล้วว่ากลัวโดนกิน เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกกลัวไหมก็กลัวอยู่ ฉันมาแล้วจ้าวันนี้ประตูเปิดพอดี กลัว บอกแล้วว่า ประตูต้องเปิด สวัสดีครับผู้ชม ถ้าสมมติผมทำก็อยู่ไม่ได้ โอ้โหโทรศัพท์อย่าค้างสิ ไม่ผมโดนแน่ ผมโดนกล้องกินแน่วันนี้อาหารใหม่ของพวกเขาคือ ผงก้นครับผมผงก้น เอ้ยไปกันเถอะชิก้าเราไปหาอะไรทำดีกว่า ได้สิเพราะว่าคนนี้น่ารำคาญมากไง เฮ้ยดีดี เออชอบผมว่าผมปลอดภัยแล้ว โอ้ยผมเกือบตาย ไปกันสักทีนะขอตี 5ให้ปล่อยพี่จำเป็นเหลือ 10% เอง คือบอกฉันลำบากเพราะแกกูเดียว เราก็กลับมาฆ่ามันก่อนเวลาจะมาแล้ว เราจะไปดูกล้องเย้ชอบปลอดภัยแล้วโอ้เกือบตาย